มาดูใบมีดนะครับ ใบมีดตัวนี้นะครับสำหรับเอาไว้แกะฝาหลังด้วยนะฮะฝาหลังนะครับ แล้วก็ อีกประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของเขานะครับ ก็ ฝาหลัง ไอโฟน นะครับ อีกประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ขอบพวกนี้นะครับ เราจะใช้ตัวนี้แหละนะครับ ประกอบเข้าไปพอประกอบเข้าไปปุ๊บมันจะตรงร่องของมันพอดีเห็นไหมฮะ เนี่ยกาวมันจะออกง่ายเลยเห็นไหมครับ มันจะลงร่องของมันพอดีไม่ไม่ได้ยาวไม่ได้สั้นนะครับ ถ้ายาวมากมันก็จะออกมาข้างนอก มันก็จะเกะกะเรานะฮะ นี่เก็บกาวได้ง่ายเลยเห็นไหมครับ สบายเลยละคราวนี้ ก็เวลาเวลานั่นนะครับ มันจะไม่เกะกะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่า อ่ะมันไม่เกะกะตรงอะไรนะครับอ่ะ นี่เวลาเราเก็บกาวเนี่ยมันจะง่าย มันมันเล็กมันเท่ากับขอบขอบของตัวเครื่องพอดีนะครับ อ่ะเข้ากับขอบเพราะอะไรนะครับอ่ะอย่างนี้นะครับ นี่เวลาถ้าใบมีดใหญ่นะครับ ใบมีดใหญ่อ่ะเดี๋ยว ผมหาใบมีดมาทดลองให้ดูนะครับ อ่ะถ้าเป็นพวกนี้นะครับ เบอร์เบอร์ใหญ่นะครับ อันนี้เบอร์เล็กเนาะเบอร์เล็ก เบอร์เล็กนะครับ จะเป็นอ่า ซี เอ นะครับ ตัวนี้ อ่ะเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่นะครับ เบอร์ใหญ่ก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับ อ่ะเวลานะครับ เวลาเราแซะแซะมานะครับอ่ะลืมพลาดลืมนะครับ คามองอะไรก็ไม่รู้นะครับ สาวนมใหญ่เดินมานะครับ โดนแน่ๆนะครับ เรียบร้อย ปึ้ง มันใหญ่กว่านะครับปั๊บขาด เรียบร้อย งานเข้านะครับอ่าฝากไว้นะครับอ่าใช้ให้เหมาะสมกับงานที่เราทำนะครับ ใช้ให้ให้เหมาะสมกับงานที่เราทำนะครับ อย่างนี้อย่างอย่างเนี้ย เนี่ยมันมันไม่ไปไม่ไม่ไม่ไปยุ่งอะไรกับในในส่วนด้านในอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าบางตัวมันมีแพรนะครับ อย่างนี้ นะครับ เพราะว่ามันเล็กนะครับ ขนาดมันเล็กกว่านะครับมันนี้มันจะง่ายเห็นไหมฮะ ถ้าเราใช้ถูกงานมันจะงานเราจะเร็วขึ้นนะครับ งานเราจะเร็วขึ้นนะครับ แบบนี้ นี่แบบนี้นะครับ สายแพรพวกอะไรพวกนี้จะไม่ขาดใช่ไหมฮะสายแพรพวกนี้นะครับ ไม่ขาด มันจะเก็บงานง่ายกว่านะเพราะว่ามันเล็กนะครับ ขนาดมันเล็กกว่านะครับ มันจะไม่ไปยุ่งกับงาน งานตัวอื่นของเราที่ทำให้ตัว ไอ้นี่ขาดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ลงร่องมันพอดี นะครับ นี่แบบนี้นะครับ มันมันอยู่ในร่องของมัน มันจะทำงานง่าย ถ้าเราใช้เหมาะสมกับงานมันจะเร็วเห็นไหมฮะแป๊บเดียวนะครับ การเก็บกาว อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าใหญ่นะครับ ถ้าใหญ่ก็โดนนะครับ เนี่ยถ้าอย่างนี้นะครับ ถ้าใหญ่แบบนี้ก็โดนนะครับ โดนแน่ๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปโดนในส่วนของแพรนะครับ แพร ไวไฟ นะครับ ชุดนี้ เนี่ย เนี่ย ถ้าเราเนี่ย มันจะพอดีเห็นไหมครับ พอดีกับขอบพอดีเลย ตรงนี้นะฮะ พอดีกับขอบมันจะผ่านไปได้สบายเห็นไหมฮะ พวกขอบ ไอแพด พวกอะไรพวกนี้นะครับ ขอบตามพวกนี้นะครับ มัน มันจะมีแพรอยู่ให้เราระวังนะครับ พวกนี้ก็เนี่ย มันจะเก็บงานง่ายเห็นไหมครับ เอาไว้สำหรับไปเก็บงานโดยตรงเลยนะครับ ถ้าเรามีใบ ใบมีดไม่กี่บาทนะครับ กล่องละไม่กี่บาท สี่สิบหรือห้าสิบบาทนะครับ สี่สิบบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ แล้วรู้ไม่ฝ่ายขายเขาขายอยู่ผมไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ ก็พรุ่งนี้ลองทักมาทางแอดมินดูนะครับ ว่ากี่บาทนะครับ ผมก็จำราคาไม่ได้ อ่ะ เรียบร้อยครับ อ่ะ แค่นี้ก็ส่งงานได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เก็บกาวนะครับ สวัสดีครับ